สวัสดีทุกคนคลิปนี้นะคะเราจะมาแลกปีก Plasma Wing ให้ดูกันค่ะ แล้วก็จะมาไขข้อสงสัยกันด้วยนะคะว่าปีกอันนี้เนี่ยรับแล้วโดนแบนจริงๆหรือเปล่าค่ะ เนื่องจากคลิปก่อนนะคะเราเนี่ยได้พูดถึงการโดนแบนนะคะ ซึ่งเกิดจากการมุด วี พี เอ็น ค่ะ แต่หลายๆคนเนี่ยอาจจะยังงงๆนะคะ หรือว่าอาจจะยังสงสัยอยู่ค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยเรานะคะจะมาอธิบายไขข้อสงสัยให้ทุกคนฟังกันเพิ่มนะคะ พร้อมกับเรานะคะจะมาบอกพิกัดปีกด้วยค่ะว่าทุกคนนะคะสามารถหาได้จากที่ไหนค่ะ โอเคค่ะเดี๋ยวเรานะคะจะขอเริ่มต้นเกี่ยวกับเรื่องการโดนแบนก่อนเลยนะคะ หลายๆคนเนี่ยอาจจะอยากรู้กันแล้วใช่ไหมโอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะสำหรับเรื่องการรับปีกนะคะทุกคนทุกคนเนี่ยสามารถรับได้นะคะ ไม่โดนแบนแน่นอนค่ะ แต่ว่าณตอนนี้เนี่ยปีกนะคะ มันจะเป็นโค้ดที่มาจากอเมริกาค่ะ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครนะคะได้รับโค้ดมาเนี่ยไม่ว่าจะมาจากการซื้อนะคะ หรือว่าเพื่อนให้มาเนี่ยทุกคนนะคะสามารถนำโค้ดเหล่านั้นเนี่ยมาแลกนะคะมา redeem กันได้เลยค่ะ บอกเลยนะคะว่าทุกคนเนี่ยจะได้รับปีกนะคะ ซึ่งเป็นปีกเท่ๆไปค่ะ พร้อมกับเรานะคะจะไม่โดนแบนแน่นอนด้วยค่ะ ส่วนในเรื่องการโดนแบนเนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับ Account Microsoft ค่ะทุกคนก็คือใครนะคะที่เอา Account Microsoft ของตัวเองเนี่ยไปมุด วี พี เอ็น นะคะแล้วไปรับคะแนนสะสมคะแนนรับ Robux ฟรีเนี่ยหรือว่ารับปีกฟรีนะคะ อันนี้เนี่ยเสี่ยงนะคะแล้วก็โดนแบนแน่นอนค่ะ เพราะว่ามันมีคนโดนแบนมาแล้วนะคะ ซึ่ง Account Microsoft มาทุกคนมันแยกต่างหากจาก Account Roblox ค่ะ ใครที่เล่น Roblox อยู่แล้วเนี่ย Account อันนั้นนะคะจะเป็น Account Roblox ค่ะ ส่วน Account Microsoft นะคะจะแยกกันค่ะ มันจะเป็น Account นะคะที่เอาไว้สะสมคะแนนเท่านั้นค่ะ มันจะคนละส่วนกันนะคะ อันนี้เนี่ยก็เป็นสิ่งที่เรานะคะไม่แนะนำตั้งแต่แรกแล้วนะว่าใครเนี่ยที่ไปมุด วี พี เอ็น ของต่างประเทศนะคะ โดยใช้ Account Microsoft เนี่ยทุกคนนะคะจะโดนแบนนะถ้าเกิดว่าทำค่ะ ต่อมาค่ะทุกคนอันนี้นะคะจะเป็นหลักฐานที่เราเนี่ยไป redeem โค้ดมาแล้วนะคะทุกคน คือเราเนี่ยได้โค้ดมานะคะ แล้วเราเนี่ยก็เอาโค้ดเนี่ยมา redeem นะคะใน ไอ ดี หลักของเราเลยค่ะ ทุกคนสามารถสังเกตได้จากด้านซ้ายมือนะคะ มันจะเป็นชื่อของเราค่ะ ซึ่งก็จะเป็น ไอ ดี หลักของเรานั่นเองค่ะ โอเคค่ะทุกคนสำหรับใครนะคะที่ได้โค้ดมาแล้วเนี่ยทุกคนนะคะสามารถใส่ในช่องนี้ได้เลยนะรอกดปุ่มสีขาวค่ะคำว่า redeem ค่ะ อันนี้นะคะเราเนี่ยจะต้องทำการยืนยันตัวตนก่อนนะว่าเราเนี่ยไม่ใช่บอทค่ะ ก็คือเราก็จะไขปริศนาไปเรื่อยๆค่ะทุกคน อันนี้เนี่ยเดี๋ยวเรานะคะจะขอกรอภาพค่ะ ไปจนตอนที่เรานะคะแลกเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วเมื่อเรานะคะยืนยันตัวตนเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยว่าเราไม่ใช่บอทนะคะ ปีกเนี่ยมันก็จะขึ้นมาที่หน้าจอแบบนี้เลยค่ะ ว่าเรานะคะได้แลกเรียบร้อยแล้วค่ะ และนี่นะคะทุกคนในอวตารของเราเนี่ยก็มีปีกอันนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ซึ่งก็เป็นข้อพิสูจน์นะคะว่าการรับปีกอันนี้เนี่ยจะไม่โดนแบนแน่นอนนะคะ ส่วนในเรื่อง Robux นะคะโค้ดอันนี้ที่แลกปีกเนี่ยเรานะคะจะได้แค่ปีกเพียงอย่างเดียวนะ จะไม่ได้ Robux ด้วยค่ะ เนื่องจากที่อเมริกานะคะ ตอนที่เขาแลกคะแนน Microsoft เนี่ยที่ใช้ หกพัน คะแนนในการแลกปีกนะคะเขาเนี่ยจะได้มาเป็น สอง โค้ดค่ะ คือโค้ด Robux สี่ร้อย Robux นะคะ แล้วก็โค้ดปีกด้วยค่ะ ซึ่งอันนี้เนี่ยมันจะแยกต่างหากจากกันค่ะ มันจะเป็นคนละโค้ดนะคะทุกคน ซึ่งเราเนี่ยก็ได้แค่โค้ดปีกอันนี้มาค่ะ เราไม่ได้โค้ด Robux มาด้วยนะคะทุกคน ก็คือใครที่มีโค้ดปีกอันนี้นะคะ เราเนี่ยจะได้เพียงแค่ปีกอย่างเดียวนะ จะไม่ได้ Robux ด้วยค่ะ ซึ่งลักษณะของโค้ดอันนี้นะคะ มันก็จะคล้ายๆกับ toy code อะไรแบบนี้ค่ะต่อมาค่ะทุกคนในเรื่องของพิกัดปีกนะคะ ทุกคนเนี่ยสามารถหาปีกอันนี้นะคะ ได้จากร้านนี้เลยค่ะ Block Code ที เอช นะคะทุกคนจะเป็นเว็บไซต์นี้เลยค่ะ ซึ่งเดี๋ยวเรานะคะจะแปะลิงก์เว็บไซต์เนี่ยไว้ให้ใต้คลิปนี้ค่ะ ใครอยากได้ทุกคนสามารถเข้ามาเลือกซื้อกันได้นะคะ ตอนนี้นะคะปีกอันนี้เนี่ยหายากมากๆค่ะ เนื่องจากว่ามันเป็นโค้ดนะคะที่ต้องส่งมาจากอเมริกาเท่านั้นค่ะ ส่วนใครที่อยากได้ฟรีนะคะ ทุกคนจะต้องรอลุ้นกันก่อนนะว่าปีกอันนี้เนี่ยมันจะเข้ามาให้แลกฟรีในไทยหรือเปล่าค่ะทุกคน อันนี้เนี่ยต้องรอติดตามกันนะคะ โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะก็มีเพียงเท่านี้ค่ะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ